ว้าวสุดๆไปเลยนะครับ กับราคาเพียงแค่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทกับ Mercedes-Benz ซี แอล เอส สามร้อย ดี เอ เอ็ม จี คันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าแรงม้ามากถึง สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าต้องเกริ่นก่อนนะครับว่ารุ่นปัจจุบันที่จำหน่ายอยู่ในตอนนี้นะครับ ซี แอล เอส สองศูนย์ศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Facelift นะครับแรงม้ามีเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะครับแล้วก็ออปชันนะครับต้องบอกเลยว่าน้อยกว่าตัว ซี แอล เอส สามร้อย ดี เอ เอ็ม จี คันนี้แน่นอนครับ อย่างแรกก็คือเครื่องยนต์ของ ซี แอล เอส สามร้อย ดี เอ เอ็ม จี คันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน ซีซี เทอร์โบคู่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แล้วก็ระบบขับเคลื่อนแบบล้อหลังนะครับซึ่ง ซี แอล เอส ปัจจุบันนะครับแรงม้าเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า แตกต่างกันเกือบ ห้าสิบ แรงม้าเลยครับแสดงว่าคันนี้ต้องบอกเลยว่าขับเนี่ยสนุกกว่าแน่นอนครับ ด้วยชุดแต่งแบบ เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ และคันนี้ตกแต่งพิเศษแบบกระจังหน้า จี ที ลายนี้นะครับเหมาะกับ ซี แอล เอส มาก ๆ บอกเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ไฟหน้าของเขาเป็นแบบ Multi Beam แอล อี ดี ด้วยพร้อมมี Daytime Running Light ในโคมไฟ ดีไซน์ของเขาโฉบเฉี่ยวสวยงามมาก ๆ นะครับ นี่เฉพาะแค่ด้านหน้า เพิ่มความสปอร์ตและเพิ่มมิติให้กับตัวรถด้วยฝากระโปรงแบบ Power Dome นะครับ คล้าย ๆ กับตัว ซี แอล เอส ห้าสิบสาม เลย ดีไซน์ของเขาถ้าเป็นฝากระโปรงเรียบๆเนี่ยมันจะดูไม่ดุดันนะครับผมนี่ก็เรียบร้อยสวยงามนะครับล้อแม็กของเขาเป็นลาย double spoke ขนาด สิบเก้า นิ้ว และคันนี้นะครับคาลิเปอร์เบรกนะครับแต่งพิเศษแบบสีแดงด้วยนะครับประตูทั้ง สี่ บานก็เป็นระบบ frameless นะครับไม่มีขอบประตูนั่นเองนะครับผมหลาย ๆ ท่านอาจไม่ชินตรงนี้แข็งแรงนะครับเราสามารถปิดตรงกระจกได้เลยนะครับผมกระจกก็จะเผยอปิดออโต้ขึ้นไปเองนะครับประตูทั้ง สี่ บานก็จะมาพร้อมกับระบบ Keyless Go นะครับผม ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ก็จะใส่ diffuser ด้านท้ายนะครับ ให้คล้ายกับรถสปอร์ตนิดนึงนะครับ พร้อมปลายท่อคู่แบบอลูมิเนียม และก็เวลาเปิดฝาท้ายครับ ตัวนี้กดที่ดาวโลโก้ Mercedes-Benz ได้เลยนะครับผม ดาวตัวนี้นะครับก็จะซ่อนตัวกล้องถอยหลังไว้ด้วยนะครับ ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้าที่สำคัญนะครับ
Yes.
ความจุห้องสัมภาระด้านหลังต้องบอกเลยว่าใหญ่มากๆ แล้วก็ลึกค่อนข้างลึกเลยทีเดียวนะครับ และเราก็ยังสามารถพับเบาะได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งเบาะฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยนะครับ ตัวนี้เราสามารถเตะปิดได้ด้วยนะครับ มีระบบ Hand Free Access ฝากระโปรงด้านบนนะครับ ติด Ducktail ลายคาร์บอน Kevlar นะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ จะได้ดูไม่โล่งจนเกินไปนั่นเองสำหรับท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้หรือว่าคันอื่นๆนะครับสามารถเข้าเยี่ยมชมแคตตาล็อกออนไลน์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม ของเรานะครับเรามีรถเบนซ์สวยๆให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันกันเลยทีเดียวนะครับหรือว่าง่ายๆนะครับหยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับภายในหรูหรามากนะครับกับเบาะหนังแบบ Nappa สีดำนะครับตัวนี้หนัง Nappa ต้องบอกเลยว่าเป็นหนังที่ละเอียดแล้วก็มีความนุ่มนะครับมีความหรูหรานะครับดูแพงมากๆ ตัวเบาะก็ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับและที่สำคัญเรายังสามารถปรับเบาะฝั่งซ้ายได้จากฝั่งคนขับด้วยเช่นเดียวกันนะครับดีไซน์โดยรวมนะครับทันสมัยมากๆนะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยก็เป็นแบบสปอร์ตท้ายตัด สาม ก้านนะครับแล้วก็เพิ่มความหรูหราด้วยอลูมิเนียมนะครับดูสวยงามมากๆ ที่สำคัญนะครับรุ่นนี้มีระบบ Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับใช้ Cruise Control วิ่งตามระยะห่างจากรถคันหน้าได้ด้วยเช่นเดียวกัน และยังเพิ่มระบบ Blind Spot ให้ด้วยนะครับ Head Up Display นะครับ มีให้เรียบร้อย หน้าจอเป็นแบบ Full แอล ซี ดี ทั้ง สอง จอนะครับ สิบสองจุดสาม นิ้ว ตัวรูปแบบของหน้าจอเราสามารถปรับได้ด้วยเช่นเดียวกัน นี่ผมเลือกแบบ Progressive ดูครับ ดูทันสมัยและล้ำยุคมากๆนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบ Sport นะครับผมผมก็สามารถปรับเลือกได้ด้วยเช่นเดียวกันนี่ แล้วก็ตรงกลางนะครับเป็นระบบมัลติมีเดียทั้งหลายนะครับ ยังสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ โชว์ตัวกล้องรอบคันนะครับที่มีมาให้ แล้วก็ตัว Ambient Light สามารถปรับได้ถึง หกสิบสี่ สี ตรงกลางนะครับจะเป็นช่องวางแก้ว แล้วก็ยังมีระบบ Wireless Charger ด้วยนะครับ ถ้าเป็นรถประกอบนอกนะครับจะไม่มีออปชันนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็รถประกอบนอกจะไม่ใช่เบาะหนัง Nappa แน่นอนครับ รถใหม่ราคา สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เครื่องเสียงที่ใส่มาให้ก็เป็นแบบ Burmester ตัวท็อปเช่นเดียวกันนะครับ ข้อเสียจุดเดียวของ ซี แอล เอส นะครับก็คือเวลาเราขึ้นลงสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยต้องก้มหัวลงนิดเดียวแต่สำหรับผมถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับต้องบอกเลยว่าเบาะนั่งสบายนะครับ ตัวเบาะเขาจะดีไซน์ที่เป็นคล้ายๆหลุมลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้เพิ่มพื้นที่ห้องโดยสารภายในสำหรับผู้โดยสารด้านหลังให้กว้าง เรายังสามารถใส่รองรับ ISOFIX นะครับใส่คาร์ซีทเด็กได้ทั้ง สอง ฝั่งเลยนะครับ มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง แต่ไม่มีม่านด้านข้างนะครับ รถคันนี้นะครับ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์น้อยเป็นแค่ สี่หมื่นสามพัน กิโล ราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับ เป็นแค่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ย้ำกันอีกทีนะครับ ในราคาเป็นแค่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทกับ Mercedes-Benz ซี แอล เอส สามร้อย ดี เอ เอ็ม จี ออปชั่นเต็มมากกว่า ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Facelift นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าใครได้ไปนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับ มาที่ BENZ NK ของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ